ไว้เจอกันใหม่นะไทยแลนด์ ก็วันนี้นะครับก็จะพามาดู รูปภาพนะครับสี่สาว Blackpink นะฮะ ก่อนกลับนะครับผมก่อนกลับเกาหลี ก็ นี่ครับแคปชั่นของเธอครับลองดูนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะ TH นี้ฮะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ติดตามสาวๆ Blackpink ก็จะรู้ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ น้องๆทั้ง4คนก็ได้มาที่ประเทศไทยนะครับมางาน Samsung เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับก็น่าจะถึงเร็วๆนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าถึง แล้วเนี่ยนักข่าวอินดี้ก็จะ ทำคลิป บอกให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ อยากจะขอ ชวนให้เพื่อนๆนะครับชวนให้ชาวบิงทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่อยากจะขอชวนให้ อวยพรนะครับ ให้คุณลิซ่าเดินทางปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ให้สี่สาวทั้ง Blackpink เลยนะครับเดินทางปลอดภัย นะครับผมอยากจะขอช่วยกันคอมเมนต์เชิญชวนเนาะครับเนาะคอมเมนต์อวยพรครับ ก็ขออวยพรให้ ทั้ง สาวๆทั้ง4คนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า ถึงเกาหลีเมื่อไหร่ก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้ายังไงวันนี้นักข่าวอินดี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทน bye bye แล้วกันนะครับขออนุญาตจริงๆเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะ bye bye ก็คอมเมนต์ bye bye กันได้เลยนะครับ โอเคครับงั้นวันนี้กับผมนักข่าวอินดี้ก็ขอนำเสนอเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆอีกก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ